สวัสดีครับ อยู่กับผมฟูจิที่ไม่ใช่ภูเขานะครับ ที่งาน B Autohaus The World of Automotive ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น หนึ่ง หน้าลิฟต์แก้วครับ วันนี้เนี่ยฟูจิจะพามาชมงานเปิดตัวแบรนด์ SKINZ ครับ ฟิล์มเปลี่ยนสีป้องกันรอยชนิดพ่นนะครับ และกองทัพรถกว่า เจ็ด คัน เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นไงเราไปดูกันดีกว่าครับ ไป
B Autohaus มาพร้อมกับการบริการแบบครบวงจร สามร้อยหกสิบ องศา ไฮไลท์อยู่ด้านหลังแบมตรงนี้นะครับ กับฟิล์มเปลี่ยนสีป้องกันรอยชนิดพ่น
มันคือนวัตกรรมใหม่ที่เป็นฟิล์มปกป้องและเปลี่ยนสีรถได้โดยการพ่น โดยที่ลอกออกได้ และสิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ก็คือมันเป็น self healing ด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศของงานในวันนี้เนี่ยมัสแตงคันนี้ลงสี Gradient ได้สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเจอรถคันนี้ได้มาเห็นรถคันนี้ด้วยตัวเองครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับงานนี้อีกมากมายเลยครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็สามารถมาเจอกับพวกผมได้ครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น หนึ่ง หน้าลิฟต์แก้วครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ แล้วเจอกันครับ